สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสนะคะ ลานปู่ปาริจิตก็จะขนกองบุญนะคะเนี่ย จะขนกองบุญขึ้นรถของ ขึ้นรถของ เสือพาไปนะคะ สักหน่อยเสือก็ไปทำงานแล้ว
บางอย่าง
ในการ ไหนรถ
บ่ายแก่ๆแล้วนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปาก
อันนี้มันหนักก็เอาลงซะก่อน
เดี๋ยวจบจบจบไปทางยังยุบยุบเพื่อนนี่
อะไรไม่มีอะไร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  ด่วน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 เร็ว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 
อะไรคือด่วนแท้
ตั้งกล้องตั้งกล้องด่วนที่สุดใครไม่ได้ถ่ายคลิปนี้รับรองไม่ปังแน่นอน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
ไม่ฟัง เอานั่นแหละ
ครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
สู่ channel นะ คลิปอะไร
โอ้
ด่วนด่วนด่วนเร็วเร็วตั้งกล้องเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน
นี่เด้มันบ่เห็นบักม่วงตุ
คลิปนี้คลิปปังคลิปปัง
มันบ่เห็นบักม่วง
เราจะ ย้าย กองบุญทั้งหมดนะฮะที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะไปที่ ตรงสำนักงานใหม่
เอายายไปพุ่น
ออฟฟิศใหม่หรือว่าโชว์รูมใหม่นะฮะ ตรงนี้เรามีงานใหญ่เนาะนะฮะตั้งกองบุญตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็จะใส่รถพี่เสือไปเดี๋ยวพี่เสือไปถอยรถมาก่อนนะครับ มีอะไรบ้างเพื่อนๆมีหมอนมีที่นอนมี
เราจะยกเชือกก่อน
บาท
โอ้นับดูซิมีอะไรบ้างนับดู
โอ้เยอะเลยครกสากกระบงกระมัง มีหมดกองบุญมีหมดมีดเมื่อไรมีหมด
ถ้วยชาม
เออ
ถ้วยชามคู่ถังกะละมัง
เดี๋ยวเราจะขนไปนะ FC เราจะไปรถเสือพาไป อ่ะ
ชะลออยู่นะคะชะลออยู่
เอออ่ะเดี๋ยวรอเสือถอยมาก่อนนะพี่น้อง
ติ้งติ้งมาแล้ว
รถเสือจะขนไปหมดไหมน่าจะหมดเพราะว่าเราจะไว้ข้างหน้าด้วย
อืม
ส่วนคนเราจะเดินไป
ถูกต้อง
<laughs> เราเอาแต่ของขึ้นรถไป <laughs> ไว้ข้างหน้าอัดข้างหน้าไปเลยเสือก็ได้บุญด้วยเนาะ
เสือก็มีบุญด้วย ได้บุญแล้ว
โอ้มาแล้ว
เออคน
รถเขา
มา
ยกก็ได้บุญด้วยสาธุแม่สาธุ
คนยกก็ได้
เราจะช่วยกันนะคะ
สาธุ สาธุสาธุสาธุเด้อสาธุ
ก็ เรายกก้อนใหญ่ก็ได้เงินก้อนใหญ่
สาธุสาธุ <laughs> เพราะพรุ่งนี้วันที่
สาธุบุญหนุนนำ
16
แม่ยกไหวไหมน่ะ
ไว้
โอเคไหวก็จัด
โอ้แม่คือเอาอัน
เปิดดาก
ไป
ใหญ่แท
ให้แม่แน่
้
ฮะเปิดอะไรนะ
เปิดดาก
เปิดดากให้แม่แน่
เปิด
แม่คืออันใหญ่แท้แม่นะพะพูดอ่ะ
คือเสือเราจะเอาของขึ้นรถเสือแต่ว่าคนจะเดินไป
คนจะเดินไปของขึ้นรถ
ใช่ใช่ของขึ้นรถให้หมดเลยข้างหน้าข้างหน้าได้หมด
ใส่ในรถก็ได้บางส่วนใส่ในรถบางส่วนใส่ข้างหลัง
มาภาษายกมาได้เลย
มีสองภาษานะคลิปนี้สองภาษา
ภาษาใดก็ได้เด้อ
แล้วแต่ FC จะฟังออกนะฮะ
แมน บ่ได้คือบ่ได้คือภาษาฝรั่งนะ
นั่นแหละ
แต่ว่าได้เยอะภาษาเนาะ
โอ้ หมด แน่นอน หมดโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยแม่
อ่ะ
เออเอา
สากเขาพกมาให้ข่อย
เรามีสากมีครกด้วยเหรอ
นี่ครบหมด
โอ้ มีทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกอย่างมีมีดด้วย
อ่ะ มีอะไรอีก
มีอะไรหมดหรือยัง
เอาแล้วของใช้เครื่องครัวอย่างอันนี้ถือเอาก็ได้บ่ปุ๊
มีอะไรอีก ไม่มีแล้ว
ถือเอาถือเอาเรือใส่ได้
ใส่ไม่ต้องถือไป
อ๋อถือไปก็ได้ทั้งนั้น
หมดแล้วหมดแล้วไป
หมดแล้ว
เอางับดากงับ
ภาษาเตา
เดี๋ยว
ดาก
เตาเตาเตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เตา
อะไรนะ
เตาอันไหน
เตา ใส่ก่อน
เตาอะไรนะ
เตาดัง
เตานึ่งข้าว
เตาเตาเตา
มีเตาด้วยเหรอ
อีแม่ยกมาได้นะมันสิล่มแตก
เตาบอกว่าเตาได้เตาเตา
<laughs> มีเตาด้วยนะ
เออเอาเตาด้วยเตาด้วย
เตามาใส่ตรงนี้มา
เตาได้เตาใส่รถได้
พังเงินใหญ่นะ
เออ
โอ้เตาพอดีเลย
ได้
อ่ะ มาไปแล้วนะคะ ก็เป็นทำการทำกองบุญเนาะ
ก็สวัสดีค่ะ เราก็มาตั้งรอนะคะ
แม่คำใสกองบุญนี้มันหมายถึงอะไร
กองบุญนี้คือเราจะ นำทุกอย่างให้สามีเขา คือคุณแม่เพชรสมรชัยพร จะเอาของทุกอย่างเอาเงินเอาทองเอาบ้านให้สามีนะคะคือเขาไปจากไปอยู่ภพภูมิใหม่ ก็จะได้บ้านได้อะไรครบทุกอย่างเงินทองของใช้ เขาก็จะไปอยู่ที่ภพภูมิที่ดีก็คือคุณพี่ยมลาชัยพร แล้วก็ภรรยาเขาก็อยู่โลกใบนี้นะคะเขาไปอยู่โลกใบใหม่นะคุณยมลาชัยพรแล้วก็
ค่ะ
พี่เพชรสมรชัยพรแล้วก็ลูกอีกก็คือ น้องสาวก็ สำราญชัยเดช
ค่ะ
ลูกหลานชายก็
มาแล้ว
ค่ะ อ่ะ
อะไรเนาะหลาย
โอเคตอนนี้กองบุญมาแล้วนะคะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะไป
นี่คือการทำอะไรคะพี่แอน
เดี๋ยว เดี๋ยว เราขนกองบุญมาค่ะพอดีพี่อนุวัฒน์บอกให้ขนกองบุญมาไว้ที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีบุญตรงนี้จากตรง
กองบุญ แล้วก็มาจัดที่นี่
อ๋อ
นี้ค่ะ เพราะมีพระเท่าไหร่นะ5 รูป
โอ้
ค่ะ
สาธุ
ก็เลยว่าเสือจะต้องนำของเข้าไปเก็บข้างในไหม
มาแล้ว ก็ไปเก็บข้างในหมดแล้ว
ถามลุงที่
เก็บอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่เหรอ
นุ
อยู่ข้างนอกก็จัดอยู่ข้างนอก
อันนี้
เออ
มาต้องเลย
น่าจะจากข้างนอกนะ
เบิด
เดินทางนะฮะจากร้านเปิดของกลางจนถึงออฟฟิศใหม่ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 2,284 กิโลเมตร ก็ไกลมากเลยนะฮะ
โอ้โห
ตั้งกล้องให้หน่อยคุณลูก
2,000
ฮะ
เฮ้ย
กล้องแม่จะไปทางโน้นเอามาทางนี้
เอาบุญยกเตาไหวแล้วนี่โอ้สุดยอด โอ้จ้างอันนั้นบ่
ทีนี้ก็มีนะข้าวของหลายอย่างที่
บ่เอาหยังเอาแต่เตาเนาะยานบ่ได้กินข้าว
เตรียมไว้ที่นี่
นี่เด้อ
มื้อนี้
ถ่ายแล้วบ่นี่ค่ะ
ยังมาหมดเด้อนี่
ฮะ
เมื่อแม่
เจ้าขาดเตาบ่ได้กินได้
อ๋อนี่ไง
มาเด้อยังมาหมดเด้อ
ข้าว
แม่คำสายถ่ายแล้ว นี่ไง
ไปทานเนี่ยเตาบ่มีทานมีประโยชน์
พี่ของเจ้าคอยเอามาให้แล้ว
ใครที่มีความสามารถนะประกอบชั้นก็ประกอบเลย
ก็
เหรอ
อารมณ์หน่อย
ใช่
เอา
แม่นเบิดบ่นี่
แอนมีประสบการณ์ประกอบชั้นมา 80 ครั้งแล้ว
โอ้เหลือ แอนบอกโอ้แอนบอก
แม่นเบิดบ่ แม่นเบิด
ประสบการณ์ประกอบชั้นของแอนผ่านมา300
นี่
ปี
อันนี้เอา
คันบ่มีมีดพาขึ้นก็บ่ได้กินได้ข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เด้อ
เสือ
นี่เด้อคอยเรา
แหมเจ้ากระไดเนาะเสือ
อันนี้ก็ผ้าถูของเขานะคะ
เงินสับทอง
ไม้กวาดผ้าถูครบชุดนะ
เออ
อืม
คะเนี่ย
หมดไป
แม่ เสือบอกว่าหนูมีประสบการณ์ประกอบชั้น 300
ของ เจ้าหมดแล้วไม่บอก
เออ
กว่าปี
พี่เสือ
แมน
หมดแล้วใช่ไหม
ป้าเสือ
อืม
น่าจะเบิดแล้วล่ะ เอาเสื้อหมอนห่ม
อุ้ย
โอ้ยัง
มันบ่มีโอ้แม่มีหยิบจับเลยบ่
เออ
เออ
เจ้า
เอาแม่
สิเพิ่นสิบ่มีหมองนอนเด้กินข้าวอิ่ม
แก้วหน้าม้า
มาแม่มา
แล้วเพิ่นสิอยากนอนเด้
โอ้ยังไม่หมดใครบอกว่าหมดเนี่ย
เน่
เออ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิอยากนอนตัว
เอาพี่น้อง
อันนี้เขาเรียกกองบุญนะคะ FC คือจะมีทุกอย่าง
อ่ะอันนี้อีกอันนึง
น่าเสือไอ้อะไรนะ
เออ
หมอนอิง
เอาแม่อีกอันนึงแม่
อ้าวนึกว่าหมดแล้วยังอยู่เนาะ
อืม อ่ะภาษามาภาษามาช่วยจับหน่อยกองบุญ
โอ้แต่ไทยก็ลืมแล้วไว้ในรถตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
มา เออเอา
แตงใจกับแมนนี่ค่ะ
เราจะประกอบชั้น
ตอนที่ไปซื้อเห็ดนะได้แต่งไทยมา
เพราะว่าเรามีประสบการณ์
โอ้
อันนี้ข้างล่างเออเนี่ยข้างบน
งามแท้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้ที่เอามาจัดข้างนอก
ไปแจกัน
มาตั้งข้างนอก
อืม
อืม ประกอบชั้นล่างกว้าง มีเบิดทุกอย่าง
ก็อึดก็อยาก
กี่ชั้นอ่ะ
สาม
เอาออกบ่แม่บ่
สาม
เอาออก
โอ้ยบ่เอาออกมันสิได้บ่ลูกก็จะมาจัดก็เอาออกแล้วลูก
อ๋อ
เราไม่เคยทำเลยนะแบบนี้คือครั้งแรกเลยเพราะที่สุรินทร์เขาไม่ได้ทำแบบนี้
ทำเด้อ
สุรินทร์มันก็เสือก่อน อ๋ออันนี้เสือ
นั่นนั่น นั่นลงแล้วนะคนประกอบชั้นงงแล้วเอ้า
ของกู
นะ
ประกอบไปประกอบมาง้งแล้วเอ้า
โอ เด้อลูกเด้อ
เป็นเลขบ้านเด
มองเห็น
้
นี่หูจักแล้วว่าหวดเขาอยู่นี่
แก้วบ่นี่
มันอย่างนั้นจริงบ่ประกอบชั้นอย่างนั้นจริงบ่
เด้ออีหล่ะ เอออันนั้นก็หูจักแล้วว่ามีขันมีนั่น
เม่นบ่
ผู้เดี๋ยวหมอไว้นี่
มันใช่บ่
ไม่ใช่เลย
เขาประกอบอย่างนี้จริงๆบ่
แม่จักแล้วว่ามีหม้อ
แว่นข้างนั่นน่ะเห็น
ตู้ถัง
ขาวสองข้างน่ะ ไปอยู่ตรงไหนทีนี้
ฮะ
อ่า
มาดูอัน
เอา
โอ้เขาให้เกินมาหรือเปล่า
ขัน
มันคือบ่ได้ล่ะ
ฮะ
ขันน่ะใส่
เขาให้เกิน
เสือ
นี่
มาหรือเปล่า
ทางนี้ไม่ใช่ต้องทางนี้
เสือคือจังไหนดิ
นี่เอามาใส่นี่หรอวะ
สามน
ฮะ
เอานี่ออก
ไขปริศนา
เอานี่ออก
เขาทำเกิน
สักที
เอานี่ออก
บอก
เขาทำเกิน
เอานี่โซ่ใน
เขาทำเกินเอา
เดี๋ยวมันคือ
นี้
คืน
ยังไงมน
ช่วยคิดหน่อยสิ
เอาออกนี่
เอาไปคืนร้านเขา มันเป็น
มน
สาวมนมี
หลังคาอยู่
มามามา
ประสบการณ์ประกอบชำมา
เอา
เดี๋ยวเอาใส่ใส่มาใส่มา
50ปีแล้วเนี่ย
เอาไปคืนร้านเขา
เอา
ใช่ไหม
เป็นยังไง
เอากล้องกัน
ว่างไป
เอาพี่น้อง
โอ้ยสั่งคนผู้ใหญ่เด้
สีขาวไม่ยังอ่ะ
เอาอันนี้สีฟ้า
เป็นดากอาญะแม่มา
บอเอาสีฟ้าอันนี้
อ้าว
ใส่
มันสีขาว
นั่น
แบบว่าเขาทำเกินมาเอาไปคืน
โคกกะละมังถัง
เขาทำเกินมา
ไม่เกิน
เออ
ทั้งทางนี่แหละมั้ง
เอายังอีก
นี่แหละ
นี่นะ
นี่เด้นี่เกือบเก็บนี่เด้เด้เด้นี่
เดี๋ยว
นี่เด้นี่เด้นั่นละเออนั่นละ
แล้วมันไม่มีรูนะสาวมน
อยู่ทางทางนั่นละ
เอาไว้
นี่บอ นี่บอ
มันต้องอยู่กับบาทได้อันนี้
นี่นี่นี่ นี่นี่
เอ
นี่
อถูกแล้วถูกแล้วเป็นหลังคา
โอ้เป็นบ้าน
เออกับหูจัก
ฮะ
เออกับบ้าน
หลังคาบ้าน
อันนี้
หลังคาบ้านหลังคาบ้าน
โต
เออเอา
หลังคาบ้านแบบโปร่ง
เอา
เอา
ตัวนี้แล้วมันบ่เข้ากัน
ด้วยความคิดเนาะ
หรือว่า
เห็นไหมได้
เ
เอ
หลายคน
ออเห็นไหม
อเอาแบบนั้น
ก็ช่วยกันคิด
โอ้
เคาะลงกัน
อันนี้ไม่ยาก
เคาะลงเคาะ
แจ๋ว
เนี่ยไม้
ลง
แจ๋วต้องขอบคุณสาวมนนะเนี่ย
ขีดไฟขีด
เกือบเอาไปคืนเกือบเอาไปคืนเขา
นี่ไงเพิ่นเดสะ
เออเอาพี่น้อง
อันนี้แม่น
อันนี้
มาหาว่าเขาให้ของคืน
<laughs>
อันนี้เครื่อง
บ่แม่นได้
ประกอบกันสามคน
คั่ว
อันนี้ยังไม่จัดใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะ
เอาไปคืนเขานั่น
เอานี่วางเฉยๆนะต้องเอาเสื่อมาปูให้เพื่อนด้วย
เอานี่เครื่องคั่ว
อ่าถ้าโมมี่บอก
ตรงขั้วอยู่กระเป๋า
เรียบร้อยอันนี้เอาว่างไว้สิเลยบ่จะปะ
นะคะแล้วก็จะเป็นรูปร่างบ้าน
บอเขาต้องปูแล้วก็ให้เสาขึ้นแล้วให้เอาหมุงมากลางให้เพื่อน
ยกออกมันบ่
โอ้กำมุกบ่
แมนต้องไม่ได้ทำกันนี่อันนี้ระวังมัน
นี่เอาไว้นี่ก่อนนะ
เอาเราทำมันถ้าแดดลงค่อยทำ
ยังบ่เฮ็ด
ถ้าแดดต้องจะเห็นหรอ
เออให้แดดหมดก่อน
ยายอุ่นมานี่เราหูจักเบิด
ฮะ
ยายอุ่น
โอ้ยอยู่เท่ากับเคยเฮ็ดแล้วกับจักตัวเนาะเจ้าก็
แดดหมดก่อน
โอ้ยเจ้ารุ่นไหนจะเคยเฮ็ดอยู่บ่
อ๋อนี่ไง
เราเฮ็ดอยู่
อ่าน
เทียนอันนี้เทียนอันนี้ไปปักเพื่อนนี่เหรอวะ
นี่ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะเราก็ขนกองบุญมาแล้วนะคะ
บางเงื่อนไหน
ปราสาทเพิงบ่นี่ไงนี่ชุด
ค่ะ สาธุสาธุ
นี่หมดเลยหมดเลยอยู่ในนี้หมด
มันนี่ นี่ชุดมัน
เพชรสมรชัยพรนะคะ
อยู่ข้างในก็มีใช่เหรอ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ข้างในก็มี
อันนี้กระดาษนะกับบ่จัก
เอาไว้ปัก ต้องให้ผู้ชายมาเฮ็ดเสาขึ้นในห้องก่อนเสาขึ้น
นี่ต้นเขา
เสา
ประมาณนี้
แล้วก็กาง
นี่ไงมุ้ง
ตีมุม
มุ้ง
นี่ไงมุ้ง
แล้วก็เอามุงมาตั้งไว้เพิ่น แล้วก็เอาสาดมาปูเอาหมอนมาใส่ตัว
เอาแตง ไว้ ปูที่นอนนี่เพิ่นพร้อมบ่ปะ
ปูสาด
อันนี้พร้อมอันนี้ก็อันนี้นะ
โอ้ มันหยังนี่คืองามแท้
มีคำใส่กับเท้าซื้อหลังมันหัวอย่างมันพอดพ่อเลย
คืองามแท้ตุงบ่
โอ้ ย
ขาตุงบ่
แต่ยาชีก็มาทำก็รู้หมดแหละยาชีแม่พีน่ะ
มาบานเด้มาไม้เราตาเลย
เราก็รู้แต่เราต้องรอให้มันแดดร่มๆก่อน
มาบานเลยไป
มุ้ง
เอาให้เขา
กลางแล้วก็พับขึ้นเห็ดพระคือเก่า
ต้องไปหาไม้มาสัก4 อันอ่ะเอาไม้ประมาณนี้เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องมาใส่นี้อันนี้
เอามัดใส่เสาไว้เนี่ย
จับไว้อันนั้นน่ะ
อ๋อ
อันนี้เอามาวางไว้นี่ผ้าอันนี้
ตากแดด เก็บไว้ไว้ตากแดด
นี่เอาวาง
จะได้ร่องเบิร์ดนั่นแหละจะร่องใส่อะไรจะร่องเบิร์ดเพราะหนึ่งใจที่จะเข้าจัดที่นอน
คือเอาไม้มาทำเป็นมุมอย่างนี้ขึ้นมา
อ๋อใช่มันขึ้นมาแบบนี้
ก็กลางมุ้ง
ก็กางแล้วก็มัดมุ้งใส่มุมนึง
อ๋อ
ปูเสื่อที่นอนหมอนก็วางเป็นระบบระเบียบไป
อืม
แล้วก็มาทำตรงนี้ เอาขี้ผึ้งมาปักตรงนี้
เอา เอาเปาะค่ะเอาป้าเอาเข่าใส่น้ำบอมือนี่
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องก็ได้หรอก
เพราะเราก็ให้ผ้าอยู่ไงเพื่อกินกับ้พระ
โอ ยมันดับแล้วตั้งแต่พระสลุย
ว่าท่านได้ดับ
คอยยังมาไป
มันมาดับได้แม่
ใส่
พาไปอย่างดี
เดี๋ยวค่อยมาทำมาแดดมันยังส่องอยู่
จ้า เราคนมาเสร็จแล้วเราก็ไปลงคลิป
นี่นี่นี่เอามานี่ขอชิเบิ้งค่ะนี่
นี้ค่ะ FC กองบุญนะคะของ
มันยังบ่ทันได้ดับ
เอา
แดดร่มเราค่อยมาจัด
นี่ไงแม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี